มาย่างเลาะหมู่บ้านนำกันจ้าพี่น้อง มาเบิ่งบ้านสร้างใหม่ๆเลยเนาะ เบิ่งดอกหญ้า อันนี้คือหญ้าฟันสิงโต เหลืองเออเฮอเต็มดินอยู่เนี่ย ไปทางใดล่ะเนี่ย ทางนี้ขึ้นไปโน่นกันเนาะ ย่างฮอดไสก็ฮอดหั้นล่ะเฮา ฮอดไสเมื่อยเฮาก็เซาตั๊ว เคยเห็นบ่ต้นไข่ ต้นไม้ออกลูกเป็นไข่นี่ เห็นบ่นี่ เคยเห็นบ่นี่ ต้นไม้ออกไข่ ต้นแอปเปิลออกลูกเป็นไข่
งัวพุ่นน่ะ ให้หลายๆ
พอดีละไปพ้องัว ย่างเลาะหมู่บ้านในสวิตเซอร์แลนด์จ้ะ มาพี่น้องมาย่างนำกัน นี่มาเบิ่งดอกอันแอปเปิล ดอกแอปเปิลกำลังบาน กำลังบาน เต็มอยู่นี่ เชิญเถอะ
โอ้ย
เป็นงามงาม นี่ถังน้ำไว้ให้งัวจ้า ถังน้ำ แท็งน้ำ มื้อนี้ โอ้ย สุดลูกหูลูกตาเลย กว้างหลาย ดอกเหลืองๆนี่คือดอกหญ้าฟันสิงโต เบิ่งแหน่ เหลืองไปเบิดโลด มาเบิ่งวิวหมู่บ้าน ลมก็ลม โอ้ย ลมวีวี หนาวหนาวหนาว ลมวีวี เบิ่งเฮลิคอปเตอร์จักอยู่ไสละไปละ หมดแล้ว เออ มาสวิสใหม่ๆ เห็นดอกเหลืองๆนี่สะออน สะออน เห็นอยู่ในป่าเต็มไปหมดเลย สะออนหลายเนี่ย วันนี้ฮู้แล้วว่ามันคือดอกหญ้าฟันสิงโต เต็มไปหมดเลยเนี่ย เหลืองเออเฮอเลยเนี่ย สะออนหลายหญ้านี่ มันออกอยู่แต่มันบาน บ่ ข่อยบ่เอา ข่อยสิเอาแต่กระเทียมป่า เบิ่งถังแท็งน้ำ แท็งน้ำ แท็งพักน้ำ บางคนก็มาย่างเต็มอยู่นี่ สวยงาม สวยงาม กำลังก่อสร้างเท่านั้นแม่นบ่ สร้างบ้านสร้างหยังแม่นบ่
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย
โอ้ย ข้างหน้า แม่นบ่ แม่นตัวนั้น พามาเบิ่งงัว พามาเบิ่งงัวสวิตเซอร์แลนด์จ้า มาเบิ่ง พุ้นน่ะ ตัวดำๆ ใหญ่ๆ เลยนี่ มาทางตรงพอดีพอดีเลย นี่หม่องจอดบ่ มาในหมู่บ้านจ้า ในหมู่บ้านจ้า มาเบิ่งงัว มาเบิ่งงัวจ้า มาเบิ่งงัว งัวสวิตเซอร์แลนด์จ้า มื้อนี้แดดดี งัวก็ออกมาจ้า
จากนั้น เลี้ยวซ้าย
มีทางไปพอดีจ้ะ มาเบิ่งงัวจ้า มาเบิ่งงัว เบิ่งแหน่ งัวสวิตเซอร์แลนด์นี่ ฝูงวัวสวิตเซอร์แลนด์จ้า เบิ่งแหน่ นี่ กำลังกินหญ้า หัวนี่จับบ่ได้เด้อนี่ หัวนี่ มันสิเป็นไฟจ้ะ ไฟช็อต เบิ่งแหน่ งัวกินหญ้า กำลังกินหญ้าอยู่จ้ะ สวยงาม สวยงาม ในบ่าวเอ็นโฮปคือบ้านชาวนาจ้ะนี่ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทางนั้น นี่ เหม็นขี้งัวนำ ว้าวหลายหลายงัวหลายงัวหลาย พุ่นน่ะนอนอยู่ทางพุ่นก็มี นอนอยู่ทางพุ่นก็มี เนี่ย เหลียวเบิ่งเฮาเด้นี่งัว เบิ่งนี่ป่าสวน ไร่เขาเจ้า บ้านชาวนาจ้ะ กำลังสิปลูกหยังเนี่ย มาเบิ่งงัวมาเบิ่งงัวจ้ามันยืนจ้องเฮาเลยนี่ หลายหลายหลายพุ่นน่ะ ทางในก็มี วัวสีดำวัวสีดำ วัวสวิตเซอร์แลนด์จ้ะ มาเบิ่งหม่องเขาเจ้าเลี้ยงงัวนำไร่นำนา ตรงนี้นี่หมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านจ้ะเป็นฟาร์มจ้ะ ต้นไม้ต้นไร สวยงามสวยงาม โอ้แดดส่องแดดส่อง โอเคขอบคุณค่ะแดดมาเบิ่งแดด แดดจ้าเลยมื้อนี้มาเบิ่งแดดมาเบิ่งแดด
อีก600 เมตร เลี้ยวขวา
กำลังเริ่มปลูกผักปลูกหญ้า แดดออก
เลี้ยวขวา
นี่คือดอกรับตัวนี้ ดอกรับตัวนี้ ดอกน้ำมันกำลังออกดอก ว่าเป็นนั่นเก็บแล้ว มันกำลังออกดอกเลยเนาะ
ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้ 7 นาทีแต่
มีเครื่องบินอยู่บุญ เปลี่ยนเส้นทางไปใส่
หาทางใหม่ให้บ่ไปไปเส้นนี้ละ
เส้นนี้เขาเคยมาอยู่นี่เขาขึ้นเขามาจากคน หมู่บ้านสวิตเซอร์แลนด์จ้า มาเบิ่งน้ำกันจ้ามื้อนี้มีแดดจ้า ก็นั่งรถชมวิวกันจ้า มีโชเฟอร์ใจดีจ้าพานั่งรถชมวิวกัน มีแดด มีแดด ไปหากินข้าวปลามื้อนี้ไปหากินข้าวปลา ว้าว สวยจัง สวยจัง สวิตเซอร์แลนด์จ้า มาเบิง ภูเขามาเบิงหมู่บ้าน ตามหมู่บ้าน ถนนหนทางเขาเจ้าในสวิตเซอร์แลนด์จ้า สวยงามจ้าข้างพุ่นก็เป็นป่า เห็นป่าบ่จ้า ใบไม้แห้งกำลังแห้งแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็ป่งออกมาใหม่ มาเร็วไปเร็วใบไม้ก็ได้ สวนองุ่นจ้ะสวนองุ่น <coughs> กระท่อมน้อยปลายนาเห็นบ่จ้ากระท่อมน้อยปลายนา สวนองุ่นไร่องุ่นจ้า เฮ็ดปลูกองุ่นกันเฮ็ดไวน์กันจ้า รีมิเคน หมู่บ้านชื่อรีมิเคนจ้ะ
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย
มื้อนี้แดดดีจ้าแดดดีมื้อนี้ ทุกมื้อฝนตกมั่งลมมั่งแดดมั่ง บางมื้อก็ลูกเห็บลง
เลี้ยวซ้าย
หมู่บ้านเบิ่งหมู่บ้าน มอไซค์ออกมาแล่นกันละ รีนิเคน
อีก 300 เมตร ออกที่ทางออกแรกของวงเวียน
เบิ่งบ้านเฮือนเขาเจ้าทั้งออกแอปเปิลก็มีอุ้ยกอไผ่ก็มี ในหมู่บ้านในหมู่บ้านจ้า
ได้คุยกันกับ
ฝูงแกะฝูงแกะ แกะคืองัวแกะเนาะ แกะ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  โอ้ฝูงใหญ่เลย ฝูงแกะใหญ่เลย มาเบิ่งแกะมาเบิ่งแกะเลี้ยงแกะสวิตเซอร์แลนด์จ้า นี่แกะแกะ นี่อยู่ไกลไกลเลยนี่ ซูมเอาเพราะว่ามันเข้าไปบ่ได้ แกะสวิตเซอร์แลนด์จ้า มีเหมือนกัน แต่ไม่มีข้าวแค่นั้นแหละ